เช้าอีกวันเนาะเราก็จะต้องออกจากโรงแรมแล้วก็ไปเอารถซาเล้งของเราซาเล้งที่เราไม่ได้เจอมันประมาณสามเดือนกว่านะครับเดี๋ยวไปดูว่าสภาพของมันจะเป็นยังไงเนาะแล้วไปได้เหรอครับเนี่ยสองคนไปได้ไหม
ได้
เดี๋ยวพี่เติ้ลจะลองสตาร์ทเครื่อง
ครั้งแรกในสามเดือน
อันนี้ผมจอดทิ้งไว้ที่ปัวสามเดือนนั่นแหละ
นี่นะครับ
เพิ่งมาเอาเนี่ยถ้าวันนี้ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวคืนนี้จะไปไหนเดินอ่า
ไปที่ชอบ
ไปที่ชอบ
ที่ไป survey ไว้อะ ที่บอกมีเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววันนี้กูจะไปกัน
เฮ้ยทำไมซอยมันลึกลับจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ตรงนู้นเหรอ เฮ้ยมันดูเปลี่ยวๆวะ
ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าอีกวันเนาะเราก็จะต้องออกจากโรงแรมแล้วก็ไปเอารถซาเล้งของเราซาเล้งที่เราไม่ได้เจอมันประมาณสามเดือนกว่านะครับเดี๋ยวไปดูว่าสภาพของมันจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้เราก็เดินมานิดนึงแล้วก็กำลังจะมาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วไปได้เหรอครับเนี่ยสองคนไปได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
เออ
<laughs> ไปครับไปครับ
ไม่มีปัญหา
น้องข้าไปอยู่ฝั่งโน้นรอคนหนึ่งสิ
อ๋อข้ามไปรอคนนึงนะครับ
นั่งไปคนหนึ่งค่ะ
อ่ะพี่เติ้ลข้ามไป ไปสองคนเลยก็ได้ จะได้เร็วๆครับ พี่เติ้ลคิดว่าสภาพมอไซค์จะประมาณไหน
น่าจะยางแบน
ยางแบนละหนึ่งพี่นุบอกกับพี่ที่ฝากไว้ว่าไม่ต้องทำอะไรเลยแต่จริงๆเขาเอาของอ่ะพวกเต็นท์พวกอะไรไปเก็บให้เราในบ้านเลยนะ
อ๋อ
ก็จะมีมอไซค์แต่บอกพี่เขาว่าไม่ต้องเติมลมไม่ต้องอะไรเพราะอยากเห็นสภาพว่าการที่มันไม่ได้ใช้หลายๆเดือนเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำเลยน่าจะมีถ่ายน้ำมันเครื่องถ้ายางแบนก็ต้องเอาไปทำ
ต้องจูงก่อนใช่ไหม
ฮะ
จูงก่อน
ใช่ดิแล้วเราไม่รู้เลยว่าร้านอะไรอยู่ตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นไปดูพร้อมกันแล้วกันนะครับว่ารถซาเล้งเราเนี่ยจะเป็นยังไงคิดถึงมันเหมือนกันนะเนี่ย
คิดถึงมันเหมือนกันนะเนี่ย
สามเดือนเลยเนาะ
สามเดือน
ที่ไม่ได้แบบไม่ได้เจอมันอะ ไปเดี๋ยวรอตอนนี้ป้าบอกว่าไปยูเทิร์นน่าจะไปยูเทิร์นประมาณสิบกิโล
นู่นน่ะเลย
มาแล้ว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 ไป ไปไป ตอนนี้นะครับเราเห็นซาเล้งเราแล้วที่ไม่เจอมันสามเดือนวะ
โน่นโน่นโน่น
สามเดือนนะครับนู่นดูไกลๆนู่นโอ้โหจอดรอเราแล้วทุกคน
หมวกกันน็อกครบ
เออตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสภาพซาเล้งเราจะเป็นยังไงบ้างครับไปตอนนี้นะครับเราก็มาถึงรถของเราเรียบร้อยแล้วนะครับซาเล้งของเราเนาะตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะพี่นุลองดูก่อนโอ้ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะนี่นะครับทานันทานโอ้โห พี่เขาบอกว่าพี่เขาไปเก็บไว้ที่หลังบ้านให้อย่างดีเลยแล้วแบบมันมีร่มไง มีใบไม้ด้วยกระจกนี่รอยร่องรอยการล้มเหมือนเดิม
ลอยลอย
เดี๋ยวเราจะเอารถไปที่ร้านซ่อมอยู่แล้วแล้วก็บอกเฮ้ยอันนี้มันมีพลาสติกนี่เราแกะพลาสติกก็เอี่ยมเลยเนี่ยก็เหมือนสภาพไม่ได้อะไรมากนะมีเป็นขี้ฝุ่นเฉยๆ
แค่ ที่ฝุ่นที่
มียางแบนนิดหน่อยใช่ป่ะ
ยังจะล้อหน้าแบนจะล้อหลังไม่แบน
อืม โอ้โหดิสเบรกถึงกับขึ้นสนิม
ไม่ได้ใช้นาน
เออไม่ได้ใช้นานเดี๋ยวเราจะต้องเอารถเนี่ยไปที่ร้านให้ร้านซ่อมเช็คก่อนเลยอย่างน้อยต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแหละเพราะว่าเราต้องขับกลับไปที่เชียงใหม่แล้วก็ไกลด้วยอของอุปกรณ์ของเราก็ไม่ได้เอากลับเลยเนาะก็มีเต็นท์หลายอันมีผ้าใบแล้วก็มีที่รองนอนถุงนอนแล้วก็หมวกกันน็อกอยู่ครบสามคนอ่ะเดี๋ยวพี่เติ้ลจะลองสตาร์ทเครื่อง
เต็นท์ ผ้าใบอ่าถุงนอน
ว่าติดหรือเปล่า
ครั้งแรก ครั้งแรกในสามเดือน
ครั้งแรกในสามเดือน
เป็นยังไงเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
อ่ะ พี่ครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับผม ครับ
ไป
ทุกคนตอนนี้นะครับรถเราก็เช็คแล้วพี่เขาบอกว่าไอ้ที่ต้องเปลี่ยนเพิ่มเนี่ยนอกจากถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้มันต้องถ่ายน้ำมันเครื่องหลักๆตอนนี้ยางลองเติมมาแล้ว
อ่าใช่ลองดูก่อนมันอยู่ไหมแล้วก็
ตอนนี้ที่ที่พี่แจ้งมาแนะนำคือเบรกหมดเลยนะฮะนี่ให้ดูสภาพคือผ้าเบรกหมดเลย
จริงๆเป็นผ้านะผ้า
จะมีผ้านูนๆขึ้นมา
ใช่
ตอนนี้
ไม่มีแล้ว
หมดขนาดนี้ที่ดูดิแต่ว่าข้างหลังจำได้ว่าตอนที่เรา
เปลี่ยนยาง
ก่อนออกจากเชียงใหม่ เราเปลี่ยน
<coughs> ที่ทำที่แม่เหี่ย
เออเปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนแล้ว
อืม
ยางใหม่จะ
พี่เขาให้ดูของใหม่ครับโอ้โห ลองเทียบกันดิคนละเรื่องอ่ะอันนี้ของใหม่ อันนี้ที่หมดน่าจะเบรกเยอะตอนลงมาจากปัวนะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่ลงมาจากบ่อเกลือ โหดูความหนาทุกคน ส่วนอันนี้นี่ไม่มีเลย <laughs> โอเคต้องเปลี่ยนไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดเนี่ย
<laughs> สบายใจได้
ไอ้ยา
ไป ตอนนี้รถเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่นุว่าจะเอารถไปล้างซะหน่อยครับเดี๋ยวเราจะหา car care แถวนี้นะครับเพื่อเอารถไปล้างนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน อ่าตอนนี้เราเอารถซาเล้งเรามาล้างให้ใหม่ก่อนกลับเชียงใหม่เนาะเอาให้วิ่งเลยเอาต้องเอาของออกก่อน อันนี้ผมจอดทิ้งไว้ที่ปัวสามเดือนนั่นน่ะ
นี่นะครับ
เพิ่งมาเอาเนี่ย เคยดูใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวผมขับมาบ่อเกลือ
ครับพี่ไปบอกเกลือนะเคยดูอยู่
ว้าวดอยถนนก็ขึ้นมาแล้วนะเนี่ยคันนี้ ตอนนี้นะครับรถของเราก็ล้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับโอ้โห เงากิ๊ก นะครับนี่พี่เขาล้างให้อย่างเอี่ยมเลยใหม่เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราต้องเอาของขึ้นรถเลยครับก็เดี๋ยวเราเอาของขึ้นรถแล้วก็กลับไปที่ที่พักก่อนวันนี้เราน่าจะยังไม่ได้เดินทางนะครับเราจะเดินทางกันพรุ่งนี้ตอนเช้าวันนี้เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวก่อนว่าตอนนี้มันก็บ่ายแล้วนะครับน่าจะไม่ทันถ้าวันนี้ไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวคืนนี้จะไปไหนเด้อ
ไปที่ชอบ
อ่า ไปที่ชอบอ่าไปขึ้นรถใหม่เลย ไป วู้ let's go ไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้โห
เหมือนรถมันดีใจอ่ะ
เออเหมือนรถดีใจว่าเอ้ยล้างกูซะหน่อย
เออ เออ
เดี๋ยวคืนนี้เราไปคาราโอเกะกัน <laughs> ไปไหมมึงไปไหม
ไปดิไปดิ
ไปดิ ไปเปล่า
รู้แหล่งแล้วด้วย
แล้วเมียมึงอะ
เป็นการแสดงหน้าที่
เป็นการแสดง <laughs> ก็เมื่อกลางวันเนี้ยพี่เติ้ลได้ไปถามร้านล้างรถเขาแล้วว่าถ้าเที่ยวปัวเนี่ยตอนแรกบอกกันไปคาราโอเกะกันใช่ปะพี่เขาบอกว่าไปนี่เลยกลางปัว
ปัว
เดี๋ยวเราจะไปดูดิว่าร้านกลางปัวมีอะไร โอเคไปรีวิวเลยพี่เติ้ลนี่บอกเมียแล้วนะครับ เฮ้ยโทรหาพี่นุคุ้งหน่อยไหม
เฮ้ย
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาพี่นุคุ้งซะหน่อย
เฮ้ยนุคุง
นึกยังไงวะเนี่ยโทร
เฮ้ยอยู่ปัวอยู่ปัว เน่เน่เน่
ไม่ตามมา
ไม่ตามมา ทำไรทำไร
นอนนอนดูหนัง
ที่มึงบอกอ่ะไอ้คาราโอเกะไอ้ที่มึงไป
ที่
survey อ่ะ
ที่ไป survey ไว้อะ
ที่บอกมีเด็กๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยววันนี้กูจะไปกัน ที่มึงไป survey
ไม่มีอ่ะ
ชื่ออะไรวะ
ไม่มีอะไรมึงเป็นคนบอกเองนุคุง
ชื่ออะไรวะ
ใครบอก
เฮ้ยอุ้ยอยู่ปะน่ะอุ้ยอยู่ปะน่ะ
หนูบอกหนูบอกเลยคนข้างมึงอะบอก
อุ้ยอยู่เปล่า
อยู่
เอาเอาขอโทษอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้นุคุงไม่ได้พูดหรอก มันเขียนเอามันพิมพ์บอก
เฮ้ยเดี๋ยวให้ นุคุงแชทมาบอกก็ได้หลบหลบเมียเวลา
หลบหลบอุ้ยไม่มีอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังเลย
ส่งโลให้หน่อย
เฮ้ยเนี่ยว่าหลังสงกรานต์จะขึ้นไป
ส่งส่ง
ให้เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เฮ้ยอย่าอย่ามึงอย่ามึงเปลี่ยนเรื่องนี่มึงเปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะ
มันอยู่กับลูกกับเมียก็อย่างนี้แหละ โอเค
เนี่ย
เอาละไอ้นั่นไม่มาเหรออีกคนนึงอ่ะ
ใครอ่ะ
ที่ไม่ค่อยอาบน้ำมาไม่มา
<laughs> มามานี่ไง นี่ไงถ่ายอยู่นี่
นี่
อ้าว นึกว่าโยไม่มาขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำไมต้องส่องหน้ากูวะ
นี่ หน้าบานเนี่ยหน้ามึงบานเนี่ย
ดีใจโดนโดนลมโดนลม
เหมือนดีใจอ่ะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศในเมืองปัวก็ไม่มีอะไรมากเงียบๆแต่อาจจะมีอะไร
เงียบเลย
ไป
เราทุกที่เราก็จะไปตามหาแต่ละที่ไงแต่ว่าไม่ค่อยเจอ
เป็นช่วงรายการของเติ้ลเลยดีกว่าช่วงเนี้ย
ช่วงไหนพี่ คิดเลยคิดสดๆเลยช่วงอะไร
ฮะ คิดไม่ออก อ่ะ ทำไมมันมืดวะแถวเนี้ย ทำไมมันมืดจังวะ เฮ้ยนี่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 เจอแล้ว นี่ไง กลางนี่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 โอ้ย
ไปนี่เหรอ
กลางปัวเฮ้ยทำไมซอยมันลึกลับจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ตรงนู้นเหรอ อุ้ย ทำไมซอยมันมืดจังวะ
ว่าร้านนี้ว่ะ
น่าจะเป็นซาเล้งคันเดียวที่เข้ามาเที่ยว ไป เฮ้ยมันดูเปลี่ยวๆวะ
ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออ มืดด้วยอ่ะมืดตึ๊บเลยอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยมันใช่เหรอวะทางเป็นดินแล้วนะเนี่ย
ลูกหลัง
เออทางลูกรังแล้ววะทางดินเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ไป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 
ถึงแล้ว
ไม่มีอะไรนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะ ก็อย่างเดียว ชอบไหมนะ เล่าอยากไม่แล้วเธอจะชอบไหมนะ ถ้าถูกไม่เป็นก็ส่งไฟมา เพลงมันฟิบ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 เพลงผมอิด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 พวกผมแม่ง fucking ดี ในโลกไหน แต่ผู้สาวบ้านเธออยู่ที่ไหน ว่าไม่เคยไปต่อยมาแค่ไหน
เฮ้ยมานั่งนี่ดิ เอาผู้สาว
บ้านเธออยู่ที่ไหน มึงยาวกิ่งมาด้วยดิ
เออนี่นี่เอานี่เออเออเออ